เอามันบ่คือกันเนาะนี่
มันมีอะไรติดเลยนี่มันจังเป็นชุด
คือเอาใส่กันดีสุด
มันถ่ายคือกันนะ
โอ้ย
มันมีหมุงติดได้ติดเลยฮะ นี่นี่มันเป็นชุดนี่ เออ
บ่แล้วอยากได้หนึ่งหกเนี่ย ได้ใบเดียวหนึ่ง
นั่นเอามันเป็นชุดนะสองหนึ่งหกเลยนะ
มาเบิ่งผักกันแม่ของเรา
แต่เบิ่งคักตัว
ไม่จะเรียก ไอ้ไม่เรียกเลย ไปเห็น เนี่ยเป็นคู่นี่แม่เนี่ย ได้หลายๆเนี่ย
เขาตะเกียดกัน
<laughs> คุยบ่เร็วคุยเอาสาม
เอาซ้ำเขา
สามใบเอา
ทำไปดึงมาเลยแม่
โอ้ยว่าสิบ่ซื้อจักเม็ดแหม
โอ้ยไปถึงเลยเนาะซื้อจังหวัดลงทุนมาหลายล่ะ จะได้ยินไหมบ่เนี่ย
บ่เร็วแต่นี่ก็หลายแล้วคุยเอาสองใบหนึ่งสุเที่ยสามใบ
เออ
เอาหาใบผมเมื่อบัดนี้
ห้าใบผุนหลายแท้บัดนี้
ตายหาใบผมหา
โอ้ยถูกเลยเด้อบัด
มาหยิบใส่กันนะแม่มันจังบ่เสีย
อันบัดนี้อัน เอาไปให้อีปุ้งตรวจให้อีปุ้งเอาใส่กระตาเอาพันไว้เอาเอาพันซื้ออันลอตเตอรี่แต่หึงก็ของเจ้าหั่นตัว
อืม